สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ชื่ออะไรครับ ชื่อแจ็คเปล่าครับ
แจ็ค
ชื่อ
แจ็คแจ็คแล้วเป็นแจ็ค
ชื่อชื่อแจ็คไหมครับ
เปรต
อ่า อันอันนี้จะไปไหนกันทำไมมาลงสระเขาเนี่ย
เออไม่รู้
มาขออนุญาตลงใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะ เดี๋ยวจะไปลง YouTube อ่า นั่นใครครับ สวัสดีก่อน
หยุดหยุดแล้วอย่า
สวัสดีแฟนเพจ
เอ้ยสวัสดีครับ
รายงานตัวด้วยครับ ใครอ่ะ
เว้ย
เว้น เว้น เว้นมาที่นี่ที่ไหน
ที่
อับดุล
พัทยา
<laughs> บักคีโมเอ้ย
ชลบุรี ไม่ได้ชลบุรี
อ่า จะไปไหนกัน พรุ่งนี้ไปไหนครับ
ไป โรงเรียน
พรุ่งนี้ อ่า นี่คุณ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อปกเป่าครับ
อย่าทำฟันเหยินฉันเรียกเธอว่าอู
ฉันรู้แน่ว่ายน้ำได้แต่คือปลากระเป๋าไปสิ
จะไปไหนกันจะไปเข้าโรงเรียนนะ วันนี้มานอนนอนรอหนึ่งคืน
อ้าวช่วยด้วย
นอนรอหนึ่งคืนจะไปโรงเรียน
กระจมน้ำเอาไปเพนช่วยนะเพนช่วยนะจะวัด
โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนผู้รู้เยอะสุดๆเสร็จ
โอเคยสสแปดศูนย์เนาะตั้งใจเรียนนะ
อันนี้
ตั้งใจเรียนนะคะ พี่อูกับพี่เซเว่น โอเค น้องบิ๊กสวัสดีก่อน สวัสดีแฟนเพจบิ๊ก บิ๊กครับ สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เจอกันที่ช่อง โอกาสหน้าพบกันใหม่
มาละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.